อยู่ว่าแม่ทุกคนน่ะ มันเป็นความทุกข์ทรมานใจนะคือน้องเอเทน เกิดมานี่น่าสงสารมากเกิดมาปุ๊บกินปุ๊บอยู่ดีเป็นผื่นแดง ตั้งแต่3 เดือน4 เดือนแรกเอ๊ะเป็นอะไรปรากฏว่าเขาแพ้นม แพ้ไข่ แพ้แป้งสาลี อยู่ก็เฮ้ยแล้วเขาจะโตยังไงอะถ้าพี่คิดภาพไม่ออกว่าคนแพ้มันแพ้ขนาดไหนพี่รู้ว่าวันนั้นเขาไปนั่งโม้กับอยู่ที่ร้านกาแฟ แล้วมันมีคนทำคุกกี้ลอยเข้าปากเข้าโรงพยาบาล ICU เนี่ยคือความแพ้วิธีการที่อยากจะรู้ของนักวิจัยคนนี้เป็น วิธีการที่ซาดิสกับลูกมากคือ
ทำอะไรอ่ะ
เอาเลือดของลูกอะค่ะไปตรวจแต่วิธีการเจาะเลือดเนี่ยค่ะก็คือเวลาที่เราเจาะเนี่ยเราต้องเขาไม่มีเราไม่สามารถที่จะไปเอาเลือดเขาจากที่ใดที่หนึ่งเพราะเขาเด็กอ่อนทารก3 เดือนนี่ยังเป็นทารกอยู่ก็เจาะเลือดเสร็จแล้วก็ค่อยๆให้เลือดบีบเลือดให้หยดลงไปในหลอด จนเต็ม3หลอดแล้วก็เอาไปตรวจเลือด เสร็จปุ๊บก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ยูกินอ่ะ15อย่างเขาแพ้อะไร ก็ skin test ก็เอาเข็มมาแล้วก็สะกิดแล้วก็วางอาหารที่ยูกินเขาโอกาสโตของเขาอ่ะมันต่ำมากเราก็เลยคิดว่าน่าสงสารจังเลยแต่ว่าเราขอดูอีกนิดนึงได้ไหมเป็นเบสของการวิจัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้องเนี่ยสูง110น้องสูง110เซนพอดี เทียบค่ากับอัตราของคนที่แพ้กลูเตนแพ้ไข่ ในอายุ5 ขวบก็สูง110เซน แปลว่าลูกเรากำลังต่ำตัวเกณฑ์มาตรฐานเป็นเด็กท้ายแถว อยู่ป.1 เป็นเด็กท้ายแถวแล้วเราเนี่ยถ้าเราจะทำแคลเซียมเนี่ยเราจะทำให้น้องเนี่ยกินได้ไหมน้องเนี่ยแพ้ไข่แพ้แป้ง ไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้เลยสมัยก่อนเนี่ยต้องพกข้าวพกกระติกข้าวพกทุกอย่างไปอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปไกลๆอย่างล่าสุดไปตุรกี คือน้ำหนักก็น้อยอยู่แล้วลมพัดก็ปลิวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ต้องมาแบบว่ามาเป็นกังวลเรื่องโภชนาการเนี่ยแล้วก็เป็นเด็กท้ายแถว110เซนนั่นก็คือคิดว่าจะทำยังไงให้ ทลายความสูงจากกรรมพันธุ์แล้วก็ทลายความเชื่อเดิมๆว่าเด็กแพ้แล้วฉันจะไม่สูง
คุณทำไง
ก็ยุว่าลองเลยค่อยๆลอง challenge ว่าเนี่ยเขาสามารถคือด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่าส่วนผสมของเราอ่ะมันไม่มีกลูเตนไม่มีใดๆอยู่แล้วแต่ลองกับเด็กที่แพ้ที่สุดเนี่ยลองแล้วจะเป็นยังไงก็ ลอง3 เดือนก็คือปัจจุบันเขาก็สูงประมาณ6 เซนแล้วเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งของมนุษย์แม่เลยนะคะว่าเขากินแล้วมันดีแล้วเขาก็มีส่วนสูงที่ดีมากตอนนี้คือลูกอะหล่อมากแต่น้องแพ้แป้ง
แล้วยังไงหลังจากวันนั้น
หลังจากวันนั้นเราก็รู้เลยว่าโอ้โหตอนนั้นเราไม่คิดไงคิดว่าน้องนะยังเด็กคงยังมีโอกาสสูงแต่พอหลังจากที่แพ้แล้วแล้วน้องยืนเวลาเข้าแถวแล้วเขาอยู่ท้ายแถว เรารู้แล้วว่าโอกาสสูงของเขาอะทุกช่วงวินาทีของเขาเราจะทำให้ดีที่สุด คือเราควรที่จะดูแลเขาตั้งแต่วันที่เรารู้ว่าเราดูแลเขาได้ละหรือวันที่เรารู้ว่าเขาเกิดขึ้นมาได้
อืม
แต่เราตอนนี้เราดูแลเขาช้าลงไปหรือเปล่าเพราะว่ายุเพิ่งจะดูแลตอนที่เขาแบบ6 ขวบกว่าหมายถึงว่าให้เขาทาน UNC Calcium ของเราเองเนี่ยตอน6 ขวบกว่าแล้วยุคิดว่ายุทำพิเศษสำหรับคนที่แพ้จัดๆแล้วก็ทำสูตรสกัดได้ดีที่สุดเพราะว่ายุก็เอาจากในโรงงานยุเนี่ยแหละเอามาให้เขาทานเหมือนกัน